รู้หมด เพราะว่าถึงมันเป็น เป็นพี่ก็ป๊อกแป๊กก็ช่าง แต่ว่าหนึ่ง แต่กี้เนาะ เรือนเราบ่มีรถยู้ บ่มีตู้ โธ่ เราก็หาส่งเดือนละสามร้อยห้าร้อย ไปกรุงเทพนี่ ลางเที่ยเนาะ แม่ให้เงินสามร้อยกว่า ร้อยสามสิบห้า ค่ารถเราก็หมดแล้ว แต่ว่าผู้อื่นเขาอะเทิงมีอยู่มีกินเขาเก็บไว้ท่ากิน ตัวบ่มีแล้ว แต่ว่าเก็บไว้ เพราะว่าแม่ให้มาแค่ค่ารถ แต่ว่ากินบ่มี แต่ว่าอยู่ได้จั่งใดบ่รู้ว่ะ แต่ว่าตอนนั้นคือน้อยใจอยู่ ห้าร้อย ข้อยรู้ อืม ข้อยรู้หมด แต่ว่าบ่ ข้อยบ่อยากย้ำเจ้าของ บ่ ข้อยถือว่าข้อยได้คืนแล้ว ข้อยบ่สน อืม ข้อยรู้ ข้อยรู้หมด บ่ บ่ มันแม่นความบักพุดเดะ มื้อนี้บักพุดไปเว้าความที่ ที่ลูกมันตีเขามื้อ มื้อบ่ชนะ บักเต้ยไปตีลูกย่าแหลมมันเตะปากเลย เพราะว่ามันว่าบักพุดนี่ช่วย ช่วยเป็นผู้ช่วย บัดนี้ บะ มื้อบักพุดลงผู้ช่วยเนาะ มื้อลง อบต. บัดนี้พ่อใหญ่นี่ว่า ปู่ปู่ ปู่ไปหยัง ไปหาเสียงแล้วเว้ย ว่าซั้นว่า บักเต้ยก็จำไว้ มันเว้ากับป้าอยู่ตอนบ่ทันได้เลือกตั้งอะ มันว่าป้าเพิ่นเว้าจั่งซี้ มึงเก็บ บ่เลือกตั้ง อบต. ว่างหั้นนะ บัดนี้มันสิลงผู้ใหญ่บ้าน เนี่ยเดี๋ยวเนี่ย บัดนี้มันสิให้ข้อยไปเอาใบสุทธินำครูบลมาไว้ให้มัน มันสิมาวันที่สามสิบ มันสิลงผู้ใหญ่บ้าน มื้อนี้คนมาบอก บัดนี้ มื้อนี้มันเว้ากัน มันเลยบ่มานี่ มันเลยเว้ากันว่า อั่น มันเหลือโตนลูก เงินตั้งสามสี่ สามแสน อั่นหมู่เขามัดไว้ละง่องละแง่งนะ ลูกมันนอนวงกลมไว้จั่งซี้ล่ะ บ่ให้ บ่ให้ไผเอา แล้วบัด <laughs> แจ้งมาเห็นตั้งแต่ อั่น อั่น วงเงินหมู่ อั่น เขา เขาเงินไว้ขอหลอกแขแหล มันว่ามันให้ มัน มันเหลือใจ ก็ช่างมัน ก็จบบัดนี้ บัดนี้ อั่น บัดนี้แม่นหยังรู้บ่ บัดนี้มันว่า มัน มันผั้นบ่ มันผั้นบ่ให้ มัน มัน มันสู้ มันบ่เพะว่าไผ แต่ลูกมันไปตีเขามื้อนี้เพิ่น มันเลยเว้ากันกับผู้ใหญ่บ้านนารี ผู้ใหญ่บ้านเขาหมดสิทธิ์ มันเลยไปเว้ากับผู้ใหญ่บ้านนารี ก็เลยว่าพี่น้องเรามาเว้าบ่ล่ะ เบะโตด ไอ้ ไอ้พุดบ่เว้ามันว่า พอลุงพงก็เว้าพอค่อยค่อย มึงใส่เลยหั้นดอก ป้าแดงไปเว้าให้บักพุดฟังว่า ป๊าดโทรบอก อั่น ยายตุ่มว่าบักพุดบ่ได้ลูกหลานไปตี ยายตุ่มว่าตีเลย ตีเลย คันแม่นสองคนนี้อยู่นำกันคือสิ คือสิเอากันดีคักว่าซั้นว่า คือสิญ้อกันตีกันคัก แทนที่ว่าน้องคือไปเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ จั่งใดว่าตีเลย ตีเลยว่าซั้น เพิ่นว่า ข้อยล่ะโทรมานี่ว่าบ่ได้เนาะ อั่น ป้าแดงโทรมาว่าบักโต ป้าแดงโทรมาว่าบักพุดบ่ได้ แต่ว่าบักเต้ยไปตีเขา ข้อยเลยว่าตีโลด ตีโลด หมวดป้ากันก็ว่าตีเลย คันมันเป็นจั่งซั้นตีเลย ป้าเฒ่าก็ว่าตีเลย ตุข้อยผิงไฟอยู่นี่ บัดนี้ป้าแดงเลาไปเว้าบักพุดฟังว่าแทนที่สิห้ามกันนั่นนะ อั่น น้าตุ้มจั่งใดก็ว่าตีเลย ถ้าแม่นอยู่บ้านเดียวกันนี่ ป๊าด สองพี่น้องนี่นะ มันมาสิใจแท้ว่าซั้นว่า ฮ้วย มันสูนเนาะซั้นดอก ได้เป็นผู้ช่วยก็ญ้อนบักพุด แม่น มันสูนเดะ แม่น เหยียบคักคักแหละ แม่น เอ้า ข้อยก็ ข้อยรู้หมด ข้อยปันบ่เป็นนำ มันบ่ ข้อยก็ว่า อั่น แพ้ก็จริงอยู่ จั่งบักน้าพุดแพ้เนาะ ก็ยังว่า ลูกแม่ใหญ่เวินว่ะ เออ ก็แพ้ก็ช่าง ลูกแม่ใหญ่เวิน บัดนี้ก็เลยว่าลูกแม่ใหญ่เวินคือ คือเป็นการ อันนี้ความคิดของเราผู้เดียวดอก แต่เว้าบ่ได้ ลูกแม่ใหญ่เวินนี่ ถึงข้อยสิเป็นแม่หญิงแต่ลูกเขยก็ผ่านแล้ว ลูกชายสองคนถึงสิแพ้ก็กล้าซุคนจั่งซี้นะ ข้อยคิดผู้เดียว ข้อย เขาเจ้า เจ้าบ่ต่างจากข้อยดอก
ทุก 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 ทุกอย่างมี ทุกอย่างมีผลประโยชน์หมด
แต่ข้อย ข้อยภูมิใจหยังว่าติ ภูมิใจที่ว่าถึง ถ้าแม่นพ่อใหญ่ตีบยังเนาะ
บ่บ่ บ่แม่นหรอกนะ
ก็
ถ้าเกิดว่าเขาบ่ ทุกอย่างมีผลประโยชน์หมด
ถ้าแม่นว่าพ่อใหญ่ตีบยัง ลูกข้อยนี่ถึงว่าสิบ่ได้รับราชการ ลูกข้อยก็จบปริญญาก่อนหมู่ในตระกูลนี้ ข้อยพยายามผลักดันให้ลูกข้อยจบปริญญาในตระกูลนี้ อันนี้คือ คือความคิดข้อยเพิ่งจะเว้าว่า ตระกูลของลูกแม่ใหญ่ภูเนี่ย ข้อยต้องได้รับปริญญา ลูกข้อยต้องได้รับปริญญา แต่ว่า เขาสิดูถูกลูกข้อยบ่ได้ เพราะว่าลูกข้อยต้องได้รับปริญญา บัดนี้บักเกมมา มา มาเฮ็ดให้ข้อยภูมิใจอีกว่า อ้าว มันดับไปว่ะ มาเต็ด มาเฮ็ดของหน้าร้านดู มันทันได้จบ กูปวดเหี่ยว นั่นหน้าร้านโทร บ่เห็น เห็น เห็นแต่ เห็นรับแล้ว แต่ว่าบ่
โอ้ เลาปวด เลาปวด เลาปวดเยี่ยวอยู่บ่น้อ